สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอรำพี่น้องมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมา ติดตามกันต่อสำหรับเรื่องเล่าวที่ FC แฟนคลับสนใจกันอย่างยิ่งตอนนี้ในโลกโซเชียลเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
คือว่าร้อนละอุ แล้วเป็นจังไดเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้อง ผมหังว่าละตัว ต้องมีการโยง
ค่ะ
โยงมือที่3คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้โพสต์ไว้ ชัดเจนพี่น้องว่า กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา
ค่ะ
ก็แสดงว่า น่าสิประมาณว่าคนภายในองค์กรบอ
ค่ะ
จังสี่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคนที่ได้อาศัย เพิ่งผ้าเพิ่นนี่แหละ
อืม
นี่ล่ะก็เลยเป็นที่มาของ บุคลากร
ค่ะ
ในวงแสงทองฟินแลนด์พี่น้อง เมื่อเพิ่น ถูกโยง แล้วว่ากันว่า FC แฟนคลับเอารถทัวร์ไปลง ไว้หลายแห้ง แล้วมื้อนี้เพิ่นได้ออกมาชี้แจงในส่วนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องฟังนำกันอ่ะ
ชาวโซเชียลนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
แจ้งประเด็นดราม่านะครับ ตอนนี้ผมถือเพ่งเล็งซะเหลือเกินนะครับ อันนี้คือเพ่งเล็งซะเหลือเกินนะครับเรื่องประเด็นดราม่าสำหรับครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกับบอสแพรว นะครับ แรกๆเลยที่ผมเข้ามาพี่น้อง ไปงานไปหยังนำจังซี่เรียนล่ำจังซี่เนาะ บอสแพรวได้โดยเพิ่นเล็งเห็นว่าผม อยากเฮ็ดงานเพื่อหาเงินให้ครอบครัวจังซี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าลูกไปแห่งสิใหญ่ นะครับผมยอมหนีจากบ้านจากซองมานี่ มาเพื่อหาเงินให้มันได้หลายขึ้น เพื่ออนาคตของลูก เพื่อทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ หลายคนก็เอาผมไปโยงว่าเป็นผัวน้อยบ้างล่ะ ไปเป็นนั่นเป็นนี่บ้างล่ะ ลางเทื่อมันก็ ที่แรกก็คือศูนย์อยู่โอ้เป็นหยังเขาเจ้าคือบอกจังซี่ แต่เดี๋ยวความที่ว่าบ่แม่นความจริง ผมก็เลยเงียบๆไป ระบาดนี่ก็มีมาตลอดแซะผมมาตลอดเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าเป็นเด็กเส้นบ้างละนู่นนี่นั่นบ้างละ ก็จนเรื่องมาแดงขึ้นครับ ตอนนี้ ก็คือ เรื่องที่เป็นประเด็นให้ครอบครัว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเล่าชานกันอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยากย้ำว่า100%ครับบ่แม่นผมแน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือคุยกับบอสแพลว ทั้งคุยต่อหน้าทั้งแชททั้งอย่างสิหนึ่งเรื่องงานตลอด เรื่องงานตลอด บอสบิ๊กเป็นแสงสีผมจะทักหาตลอด ผมจะเป็นคนมักทักของานตลอด บอสครับ มีหยังให้ผมซอยบอสบอกเด้อ นี่ผมบอกกับบอสบิ๊กบอสครับมีหยังให้ผมซอยบอสบอกได้เลยเด้อครับ แม้กระทั่งตอน เรียนล่ำเรื่องต่อก่อน สิได้ถือเนื้อต้องตัวบอสแพ้วนี่ ผมคืดแล้วคืดอีกคืดใส่ใจเจ้าของถึงจะเป็นการแสดง ผมบอกว่าบอสครับ ผมขออนุญาตด้วยครับ แสดงนี่ มันสิมีการถือเนื้อต้องตัวบอสแพ้ว ผมขออนุญาตบอสบิ๊กด้วยครับ เพิ่นก็ทักกลับมาว่าบอสเข้าใจอยู่ มันคือการแสดงเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกเอาพอตามสมควรนั่นแหละเราก็วางซีนะครับ คือผมเข้าใจอยู่ นะครับ ผมเข้าใจทุกคนไผกับบ่ มันบ่มีผู้ใดบ่ห่วงเมียหรอกพี่น้อง ก็จนตอนนี้แหละครับก็ที่แรกผมก็บ่อยากเว้าหยังอยากอยู่ซื่อๆน่ะนะบ่อยากเฉยๆแต่ว่าคนทักแชทผมเยอะซะเหลือเกิน ทักแบบเขามาเจ้าแม่นเจ้าอีหลีบ่ใน TikTok กันนำอยู่ว่าซั่นตาสาธุจังซั่นจังซี่ บางคนเห็นคลิปเก่าๆเขาไปคอมเมนต์บักอันนี้บ่แม่นบักอันนี้อยู่บ่โอ้ลางเทื่อเฮาเห็นเฮาก็มันบ่แม่นความจริงแต่ว่าจักสิว่าจั่งใดลูกเมียผมเห็นก็เขาก็หัวอยู่เพราะว่าผมบ่แม่นคนนิสัยจังซั่นนะครับ ลางเทื่อก็คิดอยากถามเนี่ยพวกโยงก็ได้หมู่เจ้าเอาอันมันก็โอ้ยเฮาคิดเนาะต้องมองต้องแยกแยะนะครับว่ามันความจริงหรือเปล่าเสพข่าวอย่างมีสตินะครับอยากให้หมู่เจ้าเสพข่าวอย่างมีสติ เพราะว่าหนึ่งคนเสียหายเป็นผมนะครับ คนเสียหายที่เอาไปดราม่านี่เป็นผม ที่แรกก็ว่าสิบ่อยากอัดคลิปดอกอยากอยู่ซื่อๆนั่นแหละแต่ว่าคนมันทักมาหลายมันก็ต้องอัดคลิป เพื่อแจ้งข้อเท็จจริงนะครับ ที่ผมได้ไปงานผับงานหยังนี่ได้เฮ็ดงานนี่ก็ย้อนว่าได้เงินหลายขึ้นจังซี่ผมก็มีเงินเก็บเงินกำอนาคตเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมยอมเฮ็ดผมหนีออกจากบ้านมานี่เมื่อยเด้พี่น้องบ่ได้อยู่กับครอบครัวลูกแฮ่งจะใหญ่ขึ้นไปหนาจังซี่ผมบ่ได้อยู่เบิ่งความเจริญเติบโตของลูกต้องออกมาจากบ้านลางเทื่อเกือบเดือนหนึ่งจังได้เมือจังซี่เมือก็ได้พักบ่พอ2มื้อ3มื้อจังซี่หมู่เจ้าก็เห็นใจข้อยแหน่นะครับบ่แม่นว่าจักแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริงก็โยงไปล่ะด่าข้อยล่ะข้อยจะรู้สึกจั่งใดนะหมู่เจ้าก็ต้องลองมองย้อนไปแหน่แต่ผมรับประกันเลยว่า 100% นะครับ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ผมบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฝากไว้นำครับ ขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้อง นี่คือสิ่งที่น้องตาร์สาธุเนาะพี่น้องเนาะได้ออกมาชี้แจงหลังจากมีคนโย
ค่ะ ค่ะ
งแค่โยงไม่พอ
ค่ะ
มีการทักเข้าไปด่าเพิ่นไปตำหนิเพิ่นแล้วเรื่องนี้ถ้าฟังคำเว้าจากของคำเว้าของน้องน่าสิประมาณว่ามีคนนี่เว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่มาโดนแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ได้เว้าไว้ชัดเจนว่าผมได้ยินมาโดนแล้วแต่ว่าบ่ได้ออกมาเว้าซื่อๆเพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันไร้สาระแต่ว่าเพราะมันเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้กำลังเป็นประเด็นจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คนก็แฮงโยงไปหลายแฮงเอาทั่วไปลงเพิ่นหลาย
โยงไปหลาย อืม
แล้วต้องเห็นใจเด้อพี่น้องสมมุติว่ามันบ่แม่นเพิ่นนี่อ่ะไสสิลูกเมียเพิ่นเพิ่นสิคิดจังไดแม่นบ่ล่ะเอาให้ไปเฮ็ดงานหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวเจ้าบัดไปมีผู้ใหม่ตีจังซี่แหมมันไม่เฉพาะโตเพิ่นเองมันกระทบไปถึงครอบครัว มันกระทบไปถึงครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่พี่น้องแล้วลูกเพิ่นเด้เมียเพิ่นเด้พ่อเพิ่นเด้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้เพิ่นสิคิดจังใดอันนี้ผมเว้าในมุมมองของผม ก็คือว่า นี่ล่ะสมมุติว่าผมเนี่ยถูกโยง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องมันบ่แม่นความจริงนี่ ผมสิคิดจังใดแม่นบ่ล่ะ ก็สิให้เพิ่นเว้าแต่ฝ่ายเดียวให้คน คิดไปเองฝ่ายเดียว มันก็บ่ได้ก็เลยต้องออกมาชี้แจง อันนี้ถือว่าถูกต้องถูกต้องแล้วถ้ามันเป็นคือจังน้องเว้า
ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ถือว่าสำหรับน้องตาร์สาธุก็เป็นหนึ่งในศิลปินของแสงทองฟินแลนด์บ่แม่นเฉพาะน้องตาดอกพ่อใหญ่มีอีกหลายๆคนเห็นเพิ่นออกมาโพสต์ในหน้าเฟซของเพิ่นคือกันบ่แม่นผมเด้เนาะโอ้ยจังซี่เนาะ
อืม อืม
นั่นล่ะพี่น้องถือว่าสำหรับคลิปนี้น้องตาร์สาธุเพิ่นก็ได้ออกมาปกป้องเจ้าของนั่นล่ะพ่อใหญ่
ปกป้องสิทธิ์ของเพิ่น
ปกป้องสิทธิ์ของเพิ่นเนาะนั่นล่ะพี่น้องกะจังสิว่าจังใดล่ะตอนนี้เฮาบ่ทันได้ฮู้เนาะสำหรับถ้าว่ามือที่3เป็นผู้ใดหรือว่าบ่มีจังซี่แหมหรือว่าเป็น
อืม อืม
คอนเทนต์บางคนก็บอกว่าขอให้เป็นคอนเทนต์จังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะบ่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริงจังซี่เนาะเฮาก็ต้องรอทางบอสบิ๊กบอสแพรวเพิ่นออกมาชี้แจงให้
อืม อืม
FC แฟนคลับได้เบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้องตอนนี้ก็คือใจเย็นๆอย่าเพิ่งโยงไปถึงบุคคลที่3ว่าเป็นผู้นั้นว่าเป็นผู้นี้เนาะเพราะว่าคนที่ถูกโยงเพิ่นก็ได้รับความเสียหายไม่ใช่เฉพาะตัวของเพิ่นเองครอบครัวของเพิ่นนำแม่นบ่ล่ะอ้าว
อืม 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 อืมนั่นล่ะพี่น้องแล้วตอนนี้ว่ากันว่าหมู่พวกเพื่อนฝูง
ค่ะ
ในวงการพี่น้องอ้ายๆพี่ๆทุกคนต่างแห่ส่งกำลังใจ
ค่ะ
ก็คือว่าอยากให้เรื่องนี้มันยุติลงเพราะว่าตอนนี้มันลุกลามบานปลายไปไกลแล้ว
ค่ะ
แล้วมันกระทบไปถึงวงพร้อม ไปถึงชื่อเสียงพร้อม
ค่ะ
หลายๆคนเลยออกมาเตือนว่าอยากให้พยายามจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุด
ค่ะ
นี่คือความเป็นห่วงของคนใน อาชีพสายอาชีพเดียวกันไอ้พี่ๆที่ยังฮักน้องทั้งสองคนบ่ว่าสิเป็นน้องแพ้วแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเอ้า
ค่ะ
ตามกันต่อพี่น้องตามติดกันต่อว่าเรื่องนี้สรุปแล้วสิออกหัวออกก้อยหรือว่ามันเป็นแค่ คือจังหลายๆคนคิดอยากว่าให้มันเป็น คอนเทนต์ซะประมาณนี้เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปอีกคือเก่าพี่น้องแล้วถ้ามีหยังเคลื่อนไหวคืบหน้าเข้ามาเฮาก็สินำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์ ในสิ่งที่มันสร้างสรรค์เด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาคำหยาบเข้ามาคอมเมนต์กันบ่อยากให้ว่าให้กันเพราะว่าเพิ่นก็บ่แม่นสิว่าจังไดล่ะบ่แม่นเฮาบ่แม่นคนในครอบครัวของเพิ่นนั่นแหมแล้วเฮาอย่าไปตัดสินเพิ่น หรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์เพิ่นในที่ว่ามันเสียหายอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ